สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารู้จักกับคลินิก Pimtara Estetica นะคะ ของเราจะเป็นศูนย์ความงามครบวงจรค่ะ ซึ่งอยู่ในเครือของ อาร์ เอส ยู Healthcare ค่ะ เราเปิดให้บริการมามากกว่า สิบ ปีค่ะ โดยมีแพทย์ผู้ชำนาญการแพทย์ซึ่งจบจากบอร์ด skin โดยเฉพาะนะคะ จุดเด่นของเรานะคะจะเป็นเครื่องเลเซอร์ค่ะ ซึ่งเครื่องเลเซอร์ของเราจะนำเข้าผ่านยุโรปนะคะ ซึ่งได้รับการันตีจาก เอฟ ดี เอ ค่ะ จากสหรัฐอเมริกาและอย.ไทยนะคะ รวมถึงเครื่อง Ulthera และฟิลเลอร์โบท็อกซ์ด้วยนะคะ การเดินทางมาที่คลินิกของเรานะคะ ก็เดินทางสะดวกสบายค่ะ มาโดย บี ที เอส ก็ได้นะคะ โดยลงสถานีพร้อมพงษ์ค่ะ หรือจะมาด้วยรถส่วนตัวก็ได้นะคะ ของเราจะมีลานจอดรถสะดวกสบายค่ะ มีลานจอดรถ วี ไอ พี อยู่ชั้นสองค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจซื้อแพ็กเกจความงามของทางเรานะคะ สามารถซื้อผ่าน Website HDmall ได้เลยนะคะ
HD สุขภาพดีเริ่มต้นที่นี่